อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า JoJo Golden Records กันอีกเช่นเคยนั่นเอง เออห่างหายไปนานเลยนะสำหรับในส่วนของแบบนี้เนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองคุณผู้ชม อะฮิอะฮิอะฮิอ่ะใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปนี้ เราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งอันที่จริงเนี่ยยังไม่ลืมในส่วนของ Golden Experience Requiem นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเอามาไว้ทำกันทีหลังนั่นเองเนาะเพราะว่าโห map โจโจ้คือทุกคนก็รู้กันนะคะว่า Roblox เนี่ยคือ map โจโจ้มันเยอะมาก ก็สำหรับใครที่รอเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย อ่ะโอเคสำหรับในส่วนของทางเกมนี้เนี่ยเขาได้มีอัปเดตคริสต์มาสอัปเดตเลยคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้เลยคือเขาได้ทำการบอกอธิบายข้อมูลไว้เลยนะคะว่า มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนั่นเอง อย่างอันแรกเลยจะเป็นกล่องของขวัญนั่นเองนะคะ ที่ทำการเพิ่มเข้ามา ซึ่งเราเนี่ยสามารถรับได้ในส่วนของกล่องของขวัญเนี่ย แล้วมันเนี่ยจะทำการ random item แสเป็นจำนวนสี่อัน ซึ่งเราเนี่ยสามารถหาได้จากพวกแบบตรงพื้นที่ต่างๆได้เลย ในส่วนของ Lucky Arrow เนี่ยมีโอกาสออกนั่นเองนะ คูณ ห้า เลยนะคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยก็คือ Lucky Arrow มันก็จะมีการเพิ่มเข้ามานะคะแต่ว่าไอ้คูณห้าเนี่ยก็คือมันเนี่ยจะ stack with Game Pass ด้วยนั่นเองแล้วก็คือเกมนี้เขามี Game Pass แล้วก็อันนี้อีกอย่างเนี่ยคือดีมากๆก็คือ ถ้าเราตายเนี่ยไอเทมจะไม่หายอีกแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็มี more shinies อื่นๆด้วย อ่าโอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวขอในทำปรับเป็นเวอร์ชันสองจุดศูนย์ก็น่าจะมีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาอีก อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยประเด็นหลักของเราก็คือการตามหากล่องของขวัญนั่นเองนะ อืมโอเคเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะเจอของขวัญหรือเปล่า บอกเลยนะคะว่ากล่องของขวัญนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราต้องสำรวจไปพร้อมกับคุณผู้ชมด้วยนี่แหละเนาะเออ โอเค แล้วก็ขออนุญาตดูตรงนี้หน่อยเห็นเขาบอกว่าเพิ่มอะไรเข้ามานะ เขียนว่าชาลอตอืม โอเคพวกนี้เนี่ยก็น่าจะมีเป็นแบบ shiny ด้วยแหละเนาะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังไม่มั่นใจว่าเป็น shiny ของตัวอะไร โอเค บอกเลยนะคะว่าเซิร์ฟนี้คืออยู่ในเซิร์ฟหลักแล้วคือ อุ้ย ตกใจหมด <laughs> คือวันนี้คือมันจะวุ่นวายมากๆเลยเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวเราจะลองตามหาดูนะ โอเพลงเปลี่ยนทันที มีนี้มีหรือเปล่า อ่ากล่องของขวัญเจอแล้วคุณผู้ชมนี่ไงกล่องของขวัญหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองเปิดดูเนาะหนึ่งสองสามอืม ได้มาเป็นในส่วนของพวกไอเทมพวกนี้นะคะ จะเป็น Stand Arrow แล้วก็ Bologaga Fruit อะไรอย่างนี้ อ๋อ โอเค แต่เขาบอกนะคะว่ามันจะ random สี่ไอเทม มันก็แสดงว่าไม่ได้มีอยู่แค่นี้เนาะ ซึ่งมันมีอีกนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรมาอีกหรือเปล่าเนาะ อาจจะได้เป็นว่าแบบ Lucky Arrow หรือว่าอื่นๆก็ได้ โอ้แต่ประเด็นคือ วิ่งช้ามาก โอเค เข้ามาในนี้ดูสิคฤหาสน์ของดีโอ เดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นไปดูเผื่อมี item นะ ไม่มีแฮะ บอกแล้วนะคะว่ามันอยู่ตามพวกแบบพื้นที่ที่แบบเป็นอันนี้เนาะ เป็นพวกโครงสร้างบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะอยู่ในนั้นนั่นเอง ก็ให้สำรวจให้ครบเนาะ นี่อ่ะเพลงเปลี่ยนทันที โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน stand เลยแล้วกันนะฮะ ถือว่าเปลี่ยน stand ไปด้วย มา ปักดู ชึบ อืม โอเค ไอ้เจ้าตัวนี้อีกแล้วนะคะ ได้มาอีกเช่นเคย โห ก็ของขวัญเนี่ยก็คืออยากรู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าส่งไปเรื่อยๆเนี่ยอีกสอง item ที่เรายังไม่ได้เนี่ยจะได้อะไรมาเนาะ อืม ไหนดูซิข้างในนี้มีอีกไหม เหมือนจะไม่มีนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปตรง ถ้าจำไม่ผิดมันจะมี police station อยู่ตรงนี้นะ เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอเค มา เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะข้างในนี้มีหรือเปล่า ในนี้เหมือนจะไม่มีนะ โอเค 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 ไม่มี ไม่มี ต้องดูข้างในพื้นที่ด้วยเนาะ มันถึงจะ random หรือว่า drop ออกมานั่นเอง เห็นดูซิ ไม่แน่เหมือนกันนะคะว่าพวกตรงโซนข้างบนเนี่ยอาจจะมีด้วยหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าไอ้เจ้าพวกกล่องของขวัญเนี่ยจะอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราค่อยพาไปสำรวจตรงข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเราขออนุญาตหากล่องของขวัญอีกสักกล่องหนึ่งเนาะ เออ โอเค เราไปตรงร้านค้าตรงนี้เหมือนเดิมดีกว่าเผื่อมีอีกชรึบแล้วก็ในส่วนของพวกบรรยากาศเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนให้เข้ากับธีมหิมะด้วยนั่นเองเนาะธีมวันคริสต์มาสด้วยก็จะมีพวกหิมะอะไรอย่างนี้ มีไหม ไม่มีแล้วแฮะ โอเค ตรงโซนนี้ล่ะ มีหรือเปล่าเอ่ย อืม โอเค มันจะไม่มีแล้วนะคะขออนุญาตดูสำรวจกระโดดขึ้นไปข้างบนดู อืม เหมือนจะยังไม่มีในตอนนี้นะ โอเค หนีก่อนดีกว่าโอเคเดี๋ยวเข้าไปสำรวจอีกสักรอบนึงเผื่อมัน drop แล้วเนาะอาจจะอะ โอเค ไปกันดีกว่าคุณผู้ชม ไปยังตรงโซนพื้นที่ไหนๆนะมันก็จะเปลี่ยนเสียงเพลงไปด้วยซึ่งถือว่าดีมากๆเลยเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของปราสาทดีโออีกรอบนึงแล้วกันนะชึบอืม ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่มีแฮะ ไม่มีเหมือนเดิมอะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราลงไปดีกว่าชรึบโอเค เฮ้ยแถวนี้มีหรือเปล่าอ่ะ ขออนุญาตลองหาดูเผื่อเจอนะ เออ เขาบอกว่าข้างๆ อาจจะแบบอยู่ข้างๆ ข้างๆนี้ด้วยหรือเปล่าอ้าวติดอึกติด เอออ่ะติด ติดแงกเลยคุณผู้ชม อ่ะ โอเค ชรึบ ออกไปซาสิเอออย่าติดอย่างนี้อืม อ่ะติดแงกเลยคุณผู้ชม โอเค reset ตัวละครเลยนะ <laughs> โอเค แสดงว่าไม่มีเนาะแถวนี้ เดี๋ยวเราไปหาอีกดีกว่าชึบ ไปเข้าไปกันอีกรอบนึง หากันต่อบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นี่คือที่เดินกันเพ่นพ่านเนี่ยเพราะว่ากำลังตามหากล่องของขวัญกันหมดอยู่เลยนะคุณผู้ชม โอเค จำไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าแบบนี้มีอะไรบ้างที่แบบเป็นร้านค้าแล้วเข้าไปได้อะเนาะ ชึบ มีไหม ไม่มีฮะ โอเค ไม่มีก็ไม่มี เข้ามาตรง police station อ่ะ มีคนสำรวจไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปตรงดูตรงร้านค้าตรงนั้นนะคะ ถ้าจำได้มันจะมีร้านค้าอยู่อันหนึ่งเนาะ เออ <coughs> โอเค ไหนดูซิ ร้านค้าตรงนี้ มีกล่องของขวัญหรือไม่ ไม่มีแฮะ โหแปลว่ากล่องของขวัญนี่ก็คือเหมือนจะได้ยากอยู่พอสมควรเลยนะคุณผู้ชม โอเค ทุกคนเจออีกกล่องหนึ่งแล้วนะตรงจุดเดิมเลยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเนาะ โอเค สาม สอง หนึ่ง ชุรุบ อือก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนะ ก็คือยังได้ item เดิมอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือมันมีโอกาส random ได้สี่ item นั่นแหละนะ แต่ว่าดวงเราอาจจะแบบเกลือไปหน่อยนะคะ อ่ะ รีเลยละกัน ดูซิว่าคราวนี้จะได้มาเป็นอะไรเนาะ อืม โอเค สิ่งที่ได้มาก็คือ เฮ้ย new stand เหรอ เฮ้ย ได้ King Crimson มา King Crimson เฮ้ย โอเคอยู่นะถ้างั้นนะ เพราะว่าเรายังเหมือนจะยังไม่เคยได้เลยคุณผู้ชม King Crimson ได้ยากไหมในแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูในส่วนของ skill ต่างๆละกันเนาะสำหรับ King Crimson นะ ดูซิว่ามันเป็นอะไรยังไงนะสำหรับในส่วนของเจ้า Stand ตัวนี้ในแบบนี้เนาะ เออ เออประเด็นคือ dummy ลงมาหน่อย ลงมาสิ ลง มา โอเค เหมือนจะ bug แล้วฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าตัว dummy ตัวนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะมาลองดูในส่วนของ skill แรกเลยละกันนะคะคุณผู้ชม skill E นั่นเอง
私を本気で怒らせた。
เออ เอ้ย โอเคอยู่นะ นี่ ตามด้วย skill R นั่นเองคุณผู้ชม
とどめだ。
เป็นการ Heavy Punch เนาะโจมตีปกติว้ายใจเย็นใจเย็น ลัคกี้ธรรมดาโจมตี โอ้โห ทีละห้านะคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้ skill T ล่ะ
礼を言うぞ。
โอ้โห โหโอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม skill F เป็นการบล็อกเนาะ skill G เป็นการสับนั่นเอง
くらえ。
อ่าฮะแขนขาดไปแล้วหนึ่ง skill H skill H ไม่มีเนาะ skill C เป็นการ Impel อือเป็นไง โอ้โห เรียบร้อยเลยคุณผู้ชม ตาต่อรอให้รีเลือดได้เจ้าตัวนี้ก่อนละกันเนาะ โห เดี๋ยวมันจะตายก่อนนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค แล้วก็ตามด้วย skill มีอีกไหมอ่ะจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ skill Z
我以 外の全ての時間は消し去る。
เป็นการลดเวลา นี่ โอ้ เฮ้ยโอเค ได้อยู่ skill X ล่ะมีไหม เหมือนจะไม่มี โอเค โอเคนะคุณผู้ชม เหมือนจะมีประมาณนี้เฮ้ยบอกเลยนะคะว่า skill เจ้าตัว King Crimson ในแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โดยเฉพาะ skill ลดเวลาเนี่ยคือแบบเอฟเฟกต์สวยมาก อ่ะ โอเค ก็อันจะเป็นในส่วนของการสรุปอัปเดตที่เขาทำการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ใน map นี้นั่นเอง อ่า map นี้เนี่ยมีชื่อว่า JoJo Golden Records เนาะ แล้วก็ยังเป็นฉบับ demo อยู่เหมือนเดิม ก็ถ้าเป็นตัวเกมอ่าตัวเกมจริงขึ้นมานะก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมากันอีกครั้งหนึ่งละกัน อ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ เออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม